สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆนะคะ ของชาวราศีกันย์ประจำเดือนสิงหาคม ปี สองห้าหกหก กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งจะได้เป็นเศรษฐี ชนะสิ ชนะสิ ชาวราศีกันย์ตอบนะคะ โอกาสที่จะได้มั่งมี คนจะรวยช่วยไม่ได้แล้วนะคะ ช่วงนาทีทองของชาวกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวกันในเดือนสิงหาคมนั้นค่ะ ดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งเป็นดาวการเงินและความสำเร็จ ดาวสุภามีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคมนั่นเองนะคะ จะมีการพักองศาถอยหลังอยู่ค่ะ แต่กลับไปเป็นทั้งราชาโชคและอุดมนรเกณฑ์ค่ะ อยู่ในเรือนลาภ ช่วงปลายเดือนค่ะ คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมด้วยนะคะ ส่วนดาววาสนาค่ะ ซึ่งเป็นดาวพระพุธนะคะ เป็นดาวการงานค่ะ ท่านจะเดินหน้าเข้ามาเป็นมหาจักรและเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนวินาศค่ะ ก็คือค่ะ เป็นเรือนที่มีความหมายเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ นึกไม่ถึงเหล่านี้ละค่ะ ในขณะที่พระอาทิตย์ค่ะ เจ้าเรือนวินาศเองนะคะ จะเดินเข้าไปเป็นเกษตราธิบดี ร่วมเรือนกันอยู่ในบ้านของตัวเองด้วยนะคะ ก็คือในเรือนวินาศนั่นเองล่ะค่ะ ในช่วงประมาณเลยกลางๆเดือนไปแล้วนะคะ ช่วงประมาณวันที่ สิบแปด สิงหาคมนั่นเองค่ะ ส่วนดาวพระอังคาร เจ้าเรือนสาช้าค่ะ และมรณะนั้นก็เช่นเดียวกับพระอาทิตย์นั่นล่ะค่ะ ก็คือนะคะ เลยกลางเดือนไปแล้วค่ะ ช่วงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ท่านจะเดินหน้าไปเป็นมหาจักรค่ะ ทับอยู่ที่ตัวจุดเกิดของชาวกันนะคะ จะบอกว่าชาวกันสิงหาคมนั้น ดวงจะเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ชนะสิ ชนะสิ ชาวกันบอกนะคะ มีโอกาสที่จะได้มั่งมีค่ะ คนจะรวยช่วยไม่ได้นะคะ ใครจะมาขวาง ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่หรอกนะคะ เดือนนี้นะคะ ถึงแม้จะมีความสำเร็จในหลายสิ่งหลายๆอย่างค่ะ จะไปกองอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ตามนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้น อาจจะมีอุปสรรค มีศัตรูเข้ามาเบียดเบียนอยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เหมือนกับครึ่งเดือนแรกนั้น อาจจะเกิดพลาดท่าเสียที่เสียเปรียบไปเยอะอยู่นะคะ แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ โอกาสที่คิดว่าพลาดไปแล้ว จะหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ และมีโชคชะตาที่จะประสบความสำเร็จกับสิ่งเก่าๆ กับของเดิมๆ ที่ตัวคุณทำที่เคยชิน ที่เคยถนัดเป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ คือชาวกันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เดือนมีนาคมต้นปีมาเลยนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ เจ้าเรือนปุตตะ ท่านเดินเข้าไปเป็นอรินะคะ การริเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินนะคะ คือดาวพระเสาร์ท่านไปอยู่ในเรือนเพื่อนค่ะ นั่นก็คือเรือนของพระราหู ดาวพระเสาร์กับพระราหูท่านเป็นเพื่อนรักพันเลิฟกันนะคะ โอกาสที่จะมีเข้ามาก็มีเข้ามาอย่างแน่นอนละค่ะ ในช่วงแรกๆนะคะ ดูเหมือนทำแล้วไปได้ดีอยู่นะคะ แต่เริ่มทำไปทำมาเริ่มที่จะมีอุปสรรคเข้ามาค่ะ มีความยุ่งยากเข้ามา ให้ได้ทุกอกทุกใจอยู่ไม่น้อยนะคะ หนักอกหนักใจอยู่ไม่น้อย และคงคิดมาก เพราะดาวพระเสาร์นะคะ เข้าไปเป็นอรินะคะ แต่ก็อยู่เหมือนกันนั่นแหละค่ะเมื่อดาวปุตตะก็คือดาวพระเสาร์มาอยู่ในเรือนอริค่ะ ส่วนดาวอริก็ไปเป็นเทวีโชคนะคะ อยู่ที่เรือนมรณะ ก็อยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งก็เป็นดาวปัตตานีนี่เองนะคะ ก็เป็นราชาโชคร่วมเรือนกันอยู่ในเรือนมรณะกับดาวอริค่ะ แล้วเล็งลงไปที่เรือนการเงินนะคะ ถ้าหากเป็นการหันกลับไปทำอะไรที่เป็นความถนัดของตัวเอง หรืองานที่คุณมีประสบการณ์มากนะคะ คุณมีความคุ้นเคยทำมาก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนหน้านี้ จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามค่ะ ที่ทำให้คุณนะคะ ได้ทิ้งไปหรือเลิกทำไป อาจจะมีทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าก็ตามค่ะหากทางเลือกนั้นถึงทางตัน ให้ลองหันกลับไปมองอาชีพเดิมๆของตัวเองดูนะคะ หรือไม่ก็เอาความรู้ที่มีอยู่ เอาประสบการณ์ที่เคยผ่านมานะคะ เอามาประยุกต์ใช้กับอาชีพปัจจุบันที่ทำอยู่นี่ละค่ะ หยิบจับเอามาปรับปรุงค่ะ เอามาทำเสริมก็ได้นะคะ หรือจะขยับขยายทำแตกยอด แตกสาขา แตกแขนงออกไป เพื่อที่จะให้เกิดรายรับรายได้ เกิดผลประกอบการที่งอกเงยเพิ่มขึ้นมาอีกค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณมากๆเลยนะคะ หรือถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือทำงานต่างประเทศค่ะ ในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีงานหนักค่ะ มีงานมีปัญหาเข้ามาอยู่พอสมควรนะคะ มีความจุกจิกใจ มีความกดดันเข้ามาจากหลายด้านค่ะ แต่ก็ขอให้อดทนด้วยนะคะ ถึงยังไงยังไงก็ยังดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเลยสักกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ ก็เริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะ คือชาวกันปีนี้นะคะ ดาวปุตตะเข้าเรือนอริ แถมก็มีดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งก็เป็นดาวผู้หลักผู้ใหญ่ ก็เข้าสู่เรือนมรณะอีกค่ะ เป็นพินทุบาทด้วยนะคะ เจอขัดทุกดอกค่ะ เจอตอทุกทางนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้ให้การสนับสนุนอะไรเลยค่ะ ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ ต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเองเป็นหลักๆเลยทีเดียวนะคะ แต่เดือนสิงหาคมนั้นค่ะ ดาวการเงินนะคะ ท่านถอยกลับไปเป็นราชาโชค อยู่กับดาวพระเกตในเรือนลาภค่ะ ก็เอาเถอะค่ะ แต้มบุญยังทำงานอยู่นะคะ ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้หรอกค่ะ เดือดร้อน เอ่อ ที่ไหนก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ แม้แต่เจอใส่ร้าย เจอคำครหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ ทำอะไรคุณไม่ได้เลยนะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ เล็งกับดาววาสนา ท่านเป็นคู่สมพลกันค่ะ สำหรับราศีอื่นอาจจะย่ำแย่ แต่สำหรับชาวกันกลับจะดีค่ะ มีเกาะบุญคุ้มครองกายอยู่นะคะ อุปสรรคทั้งหลายแหล่นะคะ จะกลับกลายมาเป็นเกาะบุญมาคุ้มครองตัวคุณนะคะ เหนื่อยแค่ไหนขอให้สู้ขอให้ลุยค่ะ ให้ทำความดีต่อไปเลยนะคะ อย่าได้ท้อถอยค่ะ เพราะปากของคนอื่น เพราะคำพูดของคนอื่นนะคะ เส้นทางที่คุณได้เลือกแล้ว จงศรัทธาต่อไปค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ขอให้ทำและสม่ำเสมอก็เป็นพอแล้วค่ะ อีกอย่างขอให้ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปตื่นเต้นกับสิ่งยั่วยุค่ะ เร่งเร้าที่มีเข้ามาในช่วงนี้นะคะ เพราะเดี๋ยวความสำเร็จก็มาเองนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวอะไรดีๆจะมีเข้ามาเองนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสาร เรื่องของคำพูด หรือข้อมูลอะไรต่างๆ ช่วงนี้ให้รอบคอบเข้าไว้นะคะ เพราะถ้าคุณใจร้อนนี้นะคะ มีโอกาสพลาดได้ค่ะ และเกิดเป็นประเด็น เกิดเป็นปัญหาขึ้นมาได้อยู่นะคะ โดยเฉพาะช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ล่ะค่ะ ต้องระมัดระวังให้มากเลยนะคะ จะพูดจะจาอะไรพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะ พูดให้เพราะๆค่ะ จะโพสต์จะพิมพ์อะไรในสื่อโซเชียลออนไลน์ก็คิดให้ดีๆก่อนจะทำนะคะ เพราะอาจจะมีดราม่าตามมาค่ะ และจะส่งผลถึงในเรื่องของงานของคุณด้วยนะคะ เอาเถอะค่ะ ในเรื่องของการงาน ดาวการงานท่านเดินมาเป็นมหาจักร เป็นทั้งราชาโชคอยู่ที่เรือนวินาศอยู่ค่ะ จะเป็นเดือนที่ตัวคุณนั้นนะคะ จะมีความเหน็ดเหนื่อยมากอยู่พอสมควรกับภาระหน้าที่ค่ะ หรือสิ่งที่ต้องได้เคลียร์ ได้จัดการ ได้แก้ไข ให้เกิดความสำเร็จค่ะ ให้เสร็จสิ้นไปได้ในเดือนนี้กับภาระบางอย่างค่ะ หรือเป็นงานสำคัญที่อาจจะมีการผลักดันมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แต่อาจจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์สักทีนะคะ และยังไม่เสร็จดีนะคะ เดือนนี้ล่ะค่ะ เป็นช่วงนาทีทองที่ต้องเอาให้ได้ค่ะ เพราะเป็นช่วงเวลาของการปิดจ็อบแล้วนะคะ ทำให้สำเร็จนะคะ เมื่อเอ่อทั้งดาวการงานและดาววาสนานี้นะคะ ท่านเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะ และเป็นมหาจักรด้วยนะคะ ชาวกันจะมีความทุ่มเทมากค่ะ ดังคำที่ว่ามหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นะคะ กว่าจะได้มาก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันกันเยอะแยะล่ะค่ะ ทั้งเหนื่อยหนักหนานะคะ หน้ายำเกรงยศยิ่งเพ่งนะคะ จึงมีให้ได้ดีใจค่ะ ก็สู้แล้วดีนั่นล่ะค่ะ ทุ่มเทแล้วมีความสำเร็จนะคะ ต้องลำบากก่อนถึงจะได้ดีนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ดาววาสนากับดาวการงานท่านก็ให้คุณอยู่นะคะ เอ่อ เพราะมีความเป็นราชาโชคนะคะ เข้ามาด้วย คำที่ว่าราชาโชคโฉลกเฉลานะคะ ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาจะมาเองนะคะ โอ้ย โอกาสจะมาถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ ขอแค่ประคับประคองให้ผ่านพ้นนะคะ ช่วงมรสุมชีวิตให้ได้ก็เป็นพอค่ะ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเลยสักกลางๆเดือนผ่านไปแล้วค่ะ จะมีคนมีอำนาจนะคะ ผู้ที่มากด้วยบารมีค่ะ มากชื่อเสียงมียศสูงนะคะ เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ จะขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะไม่ออกหน้าออกตาหรอกนะคะ แต่เขาสนับสนุนคุณแบบลับๆค่ะ ก็ทำมาโดยตลอดนั่นแหละค่ะ คนนี้นะคะ ช่วงที่ผ่านมานั่นแหละค่ะ เขาก็พยายามอยู่นะคะ แต่ว่าแรงของเขาอาจจะไม่พอค่ะมีแรงต้านค่อนข้างที่จะเยอะ แต่เดือนนี้นะคะ เขาจะมาหนุนหลังให้คุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ใครที่เคยทำงานประจำอยู่ค่ะ ก็มีโอกาสจะได้ออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วนะคะ หรือได้หยิบได้จับค่ะ ทำอะไรขึ้นมาเป็นชิ้นเป็นอันค่ะ หรือใครที่มีกิจการอยู่แล้วนะคะ มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายเติบโตค่ะ ค้าขายคล่องมือ มีลูกค้าแน่นเนืองนองเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะค่ะ เลยกลางเดือนไปแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าการงานภาพโดยรวมนั้นนะคะ ดีแทบตลอดทั้งเดือนเลยค่ะ ถึงแม้อาจจะเป็นเดือนที่ต้องทุ่มเท ต้องเหน็ดเหนื่อย กับภาระหน้าที่เหล่านั้นอยู่ก็ตามนะคะ โดยเฉพาะครึ่งเดือนแรกที่อาจจะต้องมีภาระมีอุปสรรคจากปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ตามนะคะ ถึงอย่างไรก็ไม่เป็นไรหรอกนะคะ เพราะแต้มบุญคุณก็ยังทำงานดีอยู่ค่ะ ขอให้ใจเย็นและสม่ำเสมอค่ะ เสมอต้นเสมอปลายอย่างที่ได้บอกไปก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ในช่วงประมาณกลางๆเดือนนะคะ ประมาณวันที่ สิบถึงสิบห้า นี้นะคะ ช่วงนี้งานอาจจะมีแบบวุ่นวุ่นวายวายอยู่นะคะ โดยเฉพาะงานที่ต้องมีการเจรจา หรือทำข้อตกลงอะไรบางอย่างกับคู่ค้าคู่สัญญา คู่เจรจานะคะ อของคุณเองนั่นแหละค่ะ หรืออาจจะเป็นงานที่มีการดีลงานกับคนทางไกลค่ะ กับงานต่างประเทศเหล่านี้ค่ะ อาจจะต้องได้ใช้ความพยายามเป็นอย่างมากค่ะ ในการผลักดันเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จขึ้นมานะคะ แล้วได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยนะคะ แล้วพอเลยกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ ความสำเร็จจะลงตัวหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยทีเดียวนะคะ จะเริ่มมีทยอยเข้ามาแล้วนะคะ ในสภาวะการงานก็ยังคงล้นมืออยู่ค่ะ แต่ความสำเร็จยังมีเกิดขึ้นมาให้ได้เห็นนะคะ มากกว่าช่วงต้นเดือนอยู่ค่ะ แต่อย่างน้อยค่ะ พอเลยเข้าปลายเดือนไปแล้วก็มีความสบายอกสบายใจ โล่งอกโล่งใจมากขึ้นแล้วนะคะ ไม่กดดันเหมือนกับช่วงต้นๆเดือนที่ผ่านมาแล้วค่ะ และยังมีโอกาสได้เดินทางบ่อยมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงปลายเดือนค่ะ เพราะด้วยเรื่องของการของงานมีเข้ามาด้วยนะคะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นการเงินการทองนั้นต้องบอกว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแล้ว รายจ่ายเยอะมากค่ะ ดาวการเงินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศค่ะ แล้วเล็งกับดาวพระเสาร์ค่ะ เป็นคู่เสี้ยนหนามกันค่ะ ไหนจะ นู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนั่นแหละค่ะ แต่ก็ยังพอหาได้อยู่นะคะ เพราะดาวเจ้าชะตานั้นค่ะ ยังอยู่ในเรือนลาภอยู่ค่ะ ชาวกันก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถ เป็นคนที่มีวุฒิภาวะสูงค่ะ ก็มีคนสนับสนุนอยู่นะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เขาเห็นความสามารถของคุณอยู่แล้วนะคะ ยิ่งเข้ามาเดือนสิงหาคมแล้วค่ะ ดาวพระพุธนะคะ ดาวการงาน และดาววาสนา เดินมาเป็นคู่ธาตุกับดาวการเงินค่ะ ก็คือดาวพระศุกร์ ก็คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์อยู่ร่วมกันนะคะ ท่านเป็นคู่ธาตุค่ะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ ยิ่งจะมีช่องทางในการมองหาเรื่องรายรับรายได้ ช่องทางใหม่ๆเข้ามาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งบางช่องทางเองก็อาจจะเป็นโครงการระยะสั้น เป็นงานสั้นๆเข้ามานะคะ แต่ก็เป็นโอกาสที่จะมีเข้ามาในเดือนนี้มากเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกอาจจะมีความวุ่นๆวายๆอยู่นะคะ กับรายจ่ายในเรื่องของอ่างานสังคม หรือภาษีทางสังคมทางหน้าตาอยู่นั่นล่ะค่ะ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ ห้าถึงเก้า นี้นะคะ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังญาติพี่น้อง หรือคนในครอบครัวนี้ล่ะค่ะ ที่จะเข้ามาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการทองของคุณ หรือเข้ามาเบียดเบียนในเรื่องของผลประโยชน์ของคุณค่ะ จะมีเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ได้ค่ะ หรือไม่อย่างนั้นค่ะ จะมีมุม เอ่อ กุ้มอกกุ้มใจอยู่นะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองเกิดขึ้นมาได้ค่ะ เพราะมีคนเข้ามาเบียดเบียนนั่นเองนะคะ ในช่วง เอ่อ ที่กล่าวมานั้นล่ะค่ะ ขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะคะ และการเงินจะพลิกกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างต่อเนื่องในช่วงปลายเดือนนะคะหรือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไปแล้วค่ะ ดาวการเงินท่านจะถอยกลับไปเป็นราชาโชคอยู่ในเรือนลาภค่ะ ความตั้งใจความทุ่มเทในช่วงที่ผ่านมาค่ะ รางวัลจะแสดงให้เห็นในช่วงนี้แล้วล่ะค่ะ หรือใครที่กำลังรอเงินอยู่ค่ะ ตามเงินอยู่ นึกว่าจะไม่ทันแล้ว น่าจะไม่ได้แล้ว ในช่วงปลายเดือนนี้ล่ะค่ะ จะได้มาได้ทันได้เข้ามาแล้วนะคะเรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นทางความรักความใคร่นั้นนะคะ ดาวปัตตานีเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ส่วนดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนวินาศ เล็งกับดาวปุตตะค่ะ ซึ่งเป็นคู่เสี้ยนหนามกันอยู่ในเรือนอริ ต้องบอกตรงๆว่าในมุมของการงานเองก็ดีอยู่นะคะ ในมุมของการเงินก็แคล้วคลาดและกลับมาดีขึ้นนะคะ ส่วนความรักกับยังจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาอยู่นะคะ คือดาวพระพุธกับดาวพระศุกร์ค่ะ เป็นคู่เสพสมมัวเมาค่ะ อยู่ในเรือนวินาศด้วยนะคะ สำหรับคนโสดนั้นก็อาจจะมีคนเข้ามาหาอยู่นะคะ แต่ก็ค่อนข้างจะไปต่อกันได้ยากค่ะ ต่อกันไม่ค่อยจะติดง่ายนะคะ เหตุผลก็อาจจะมีประเด็นที่หนึ่งนะคะ คือสเปคคุณอาจจะสูงเกินไปนะคะและประเด็นที่สองค่ะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นคนทางไกลค่ะ หรือรู้จักกัน ผ่านสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ อาจจะพูดคุยกันค่ะ สานสัมพันธ์กันทางสื่อโซเชียลออนไลน์ เวลาที่จะนัดมาพบเจอกันนะคะ มาหากัน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาค่ะ หรืออาจจะเป็นเรื่องยากจุดนี้ละค่ะ จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นไปได้ยากค่ะ พอถึงจุดจุดหนึ่งนะคะ แล้วอาจจะไปต่อยากทีเดียวนะคะ ส่วนคนที่เคยมีแฟนเก่าหรือเคยคบเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้นะคะ คนรักเก่าที่เคยคิดจะตัดใจกันไปแล้ว ก็ยังวนเวียนกลับมาทำให้วุ่นวายหัวใจอยู่ค่ะ และที่สำคัญใจคุณเองก็ไม่เข้มแข็งพอด้วยล่ะค่ะ เอ่อ บางครั้งก็เคยคิดที่จะตัดใจกันไปแล้วล่ะ แต่พอเขากลับมาทำดีด้วยใหม่ ใจก็อ่อนไหวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นซะอย่างนั้นนะคะ หรือแม้แต่คนที่มีคู่อยู่แล้วก็ตามค่ะ ให้ระมัดระวังให้ดีค่ะ ช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ช่วงนี้ล่ะค่ะ ระมัดระวังนะคะ ปัญหาจุกจิกค่ะ คนเก่าก็จะกลับมาขอโอกาสค่ะ คนใหม่ก็ยังมีอยู่นะคะ โอ้ย หัวจะปวดค่ะ ประสาทจะแดกได้เลยทีเดียวนะคะ ก็ขอให้ประคับประคองกันไปให้ดีนะคะ ประเด็นเรื่องหึงหวงจะมีเข้ามาอยู่นะคะ เกณฑ์ความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงดีอยู่นะคะ ยังไม่ได้พรากจากกันไปไหนหรอกนะคะ ที่สำคัญอยู่ที่ใจคุณนั่นแหละค่ะ ให้มันหนักแน่นสักนิดนึงนะคะ พวกปัญหาเก่าๆ เรื่องเดิมๆ เลยไม่จบสิ้นสักทีนะคะ เพราะใจมันโรเลนี่แหละค่ะ ให้ระมัดระวังนะคะ ในช่วงเวลาดังกล่าวที่บอกไปนั่นแหละค่ะ ขอให้ประคับประคองนะคะ ความรักให้ดีค่ะ จะเลือกคนไหนก็ให้เลือกให้ดีนะคะ และจริงจังสักทีเถอะค่ะ หัวจะปวดด้วยแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ เรื่องของสุขภาพชาวกันในเดือนนี้ เป็นอีกเรื่องเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ จะบอกว่าอยากจะเตือนค่ะ ขอให้ระมัดระวังให้มากๆเลยนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ละค่ะ บาปพระเคราะห์อย่างดาวพระอังคารค่ะ ท่านจะเดินเข้ามาทับตัวนะคะ แล้วก็เป็นมหาจักรด้วย แถมมีมุมเล็งให้โทษจากสองบาปพระเคราะห์ใหญ่ๆค่ะ อย่างเช่นดาวพระเสาร์นะคะ และพระราหูค่ะ ที่ทำมุมเล็งใส่นะคะ ในเดือนนี้จะเดินทางไปไหนมาไหน ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากๆด้วยนะคะ อย่าประมาทค่ะ ทั้งอุบัติเหตุและความผิดพลาดค่ะ และการเจ็บป่วยด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ค่ะ เป็นจังหวะของดาวย้ายนะคะ ให้ระมัดระวังด้านสุขภาพให้ดีด้วยค่ะ ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุดูๆแล้วค่ะ แต้มบุญของชาวกันนะคะ ยังทำงานดีอยู่ค่ะ ขอให้เพิ่มความระมัดระวังสักนิดนึงนะคะ และรอบคอบขึ้นอีกหน่อยค่ะ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากหรอกนะคะ โดยเฉพาะช่วงประมาณวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้ละค่ะ ช่วงอันตรายเลยนะคะ ต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ ช่วงนี้นอกนั้นก็ไม่น่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วค่ะ ไม่น่าห่วงแล้วค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวกันคะการงานดีอยู่แล้วค่ะ การเงินเริ่มขยับขึ้นมาเป็นลำดับลำดับค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ ต้องประคับประคองค่ะ ประคบประหงมกันและกันหน่อยนะคะ ไม่มีอะไรที่ต้องกังวลใจแล้วล่ะค่ะ ปรับตัวดีขึ้นหมดแล้วนะคะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ จังหวะนาทีทองมาถึงแล้วให้รีบเลยนะคะ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนค่ะ การงานการเงินไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต้มบุญของชาวกันทำงานดีอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะคะ สบายใจหายห่วงแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีกันย์ค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวัง และก็วางแผนการล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่นะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสดีๆด้วยค่ะ ยังเป็นห่วงอยู่นะคะในเรื่องนี้ แล้วก็มีฝนตกค่ะ ช่วงนี้ต้องรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ